สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบก็จะพามาชมสวนข้าวโพดนะคะ อันนี้รอเก็บเกี่ยวค่ะ ม่วนนี้จะเป็นข้าวโพดสัตว์เด้อจ้า ถ้าเก็บเกี่ยวค่ะ อันนี้ป้าน้ำมาประมาณอาทิตย์กว่า อาทิตย์กว่าแล้ว นี่มันจะเริ่มแห้งแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้เก็บทอเดะ ม่วนเขียวก็ยังเขียวอยู่เพราะว่า ฝนมันยังมีตกมาเรื่อยๆแหม มันก็เลยจะเป็นแบบว่าแห้งช้านะจ๊ะ เต็มฟากจ้า เต็มฟากแต่สะออนคักเอา ถ้าเป็นราคาก็ถูกใจเกษตรกรคือหมู่เราเด้อค่ะ ม่วนนี้จะเป็นข้าวโพดสัตว์ แถวนี้บางสวนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนะคะ ของม่วนนี้จะเป็นสวนหนู สวนของเจี๊ยบเองค่ะ ทำทั้งเบิดนี่ประมาณห้าไร่สี่ ห้าไร่สี่งาน ปีกายนี่ขายได้อยู่ประมาณ หกหมื่นสองนะคะ ยังบ่ทันได้หักค่าปุ๋ยค่าไถออกเด้อ ปีนี้ก็บ่รู้ว่าจะเป็นราคาบ่ ปลูกหลังฤดูนานะคะ ปลูกหลัง หลังเฮ็ดนา เฮ็ดนาแล้วเราก็ไถ แล้วก็มาเฮ็ดข้าวโพด อืม ยังบ่ทันได้เก็บทอ เก็บทอแบบว่าบ่ทันได้แล้วนะคะ เก็บแล้วแต่ว่าบ่แล้ว อ่า เริ่มแห้งแล้ว ก็น่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง ก็น่าจะแห้งเพราะว่า ฝนเริ่มบ่ตกแล้วค่ะ ช่วงหนึ่งหั้นก็ฝน ฝนลง แห้ง นี่ก็มีเป็นบางส่วนที่ยังบ่ บ่แห้งสนิท แต่ว่าก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง น่าจะได้เกี่ยวแล้วค่ะ เพราะแดด แดดร้อนแรง นี่ พอเกี่ยวแล้วนี่ม่วนนี่แห้งเบิดล่ะ บางหม้องก็พอเกี่ยว บางห้อง บาง บางหม้องก็ยังแบบว่าเป็นเขียวๆอยู่ค่ะ อืม เป็นราคาก็คงจะดี เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าอยู่ประมาณ กิโล ละแปดบาท สวนนี้อยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อำเภอม่วงสามสิบ บ้านแสงไผ่ ตำบลไผ่ใหญ่ นี่ ฝักใหญ่แรงค่ะ ถ้าน้ำถึง ถ้าน้ำถึงฝักมันจะใหญ่ ถ้าน้ำถึงฝักมันจะใหญ่เด้อค่ะ ปุ๋ยถึง น้ำถึง ฝักใหญ่ นี่ เบิ่งแหน่แย่ง แย่งกันเกิด ฝักหนึ่งออกมาสะ สองอันสามอันจนได้หักออกนำ แต่ว่าก็หักออกบ่เบิดดอกค่ะมันหลาย เห็นบ่จั่งซี้ก็บ่ได้หักออก เริ่มแห้งแล้วค่ะ ถ้ามันเกี่ยวกับอาทิตย์หน้า นี่ พี่ๆเบิ่ง ฝักเต็ม ถ้าน้ำถึงปุ๋ยถึง ปุ๋ยขี้ไก่แหน่ ปุ๋ยยูเรียแหน่เนาะค่ะ น้ำถึง น้ำเป็นหลัก น้ำนี่ต้อง ต้องใส่ให้มันพอค่ะ มันบ่พอมันสิเป็นแคะๆเด้อ สวนนี่ก็สิมีหม้องแคะคือกันเดะ บ่แม่นว่าบ่มีหม้องแคะ หม้องใดมันบ่ถูกน้ำมันก็สิเป็นแคะๆ อืม จั่งซี้ ต้นน้อยน้อย ถ้าต้นน้อยฝักมันก็น้อยตาม ตามต้นมันล่ะจ้ะ อืม อืม ฝักมันก็จะน้อยน้อย เอาเจาะ มึงกันน่ะมีเม็ดบ่เนี่ย อืม อืม เม็ดมีอยู่ ในมีอยู่ ปีนี้บักม่วงน้ำดอกไม้สงสัยสิบ่ได้กิน บ่มีดอกเลย ปีกายได้เก็บขาย นี่ค่ะ ถ้าแดดดีเดี๋ยวก็ได้ ได้เกี่ยว ถ้าถามว่าลงทุนหลายบ่นะคะ ไปเบิ่งคลิปที่แล้วอะเจี๊ยบเคยแบบว่ามา มาเว้าสู่ฟังอยู่เนาะ ว่า ว่าลงทุนไปประมาณเท่าใด เจี๊ยบเบิด ห้าไร่สี่นี่เบิดค่า ค่าอั่น อิหยังเกาะ อั่น ค่าใน ค่าเมล็ดพันธุ์ไปสองถุง สองถุงมันถุงละพันเก้า สองถุงนี่มันถุงละพันเก้า ถุงหนึ่งมันอยู่ประมาณสิบโล ประมาณนี้นะ ถ้าจำบ่ผิดเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้จำ พันเจ็ดแปดเก้า ปลูกพันเจ็ดแปดเก้า อืม ลางหม้องมันก็บ่ทั่ว ก็จะมี ขี้ไก่ ขี้ไก่ ลงขี้ไก่ อั่น คิดเป็นรถสิบล้อเด้อค่ะ คิดเป็นรถสิบล้ออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถ ครึ่งของครึ่งรถนั่นนะค่ะ เออ แล้วก็จะมียู ยูเรีย จักสอบ สอบสองสอบ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ค่อยหลาย นั่นนะ บ่ได้เน้นปุ๋ยหลาย มันถูกช่วงเพิ่นใช้เงินหลาย เพิ่นก็เลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลาย บัดนี้เพิ่นมาเร่งน้ำตามทีหลัง แต่ว่ามันก็ได้ผลของเลาอยู่เดะ เพราะว่าแม่นใส่ปุ๋ยหลาย เจ้าบ่ใส่น้ำหลาย เจ้าบ่เร่งน้ำใส่จั่งซี้ ฝักมันก็น้อย อันนี้เบิ่งฝักเลาบักใหญ่หนึ่ง ขนาดเลาใส่ปุ๋ยบ่หลาย เต็ม เต็มซุฝักเด้อ เนี่ยพี่น้อง เต็มซุฝักค่ะ อืม ถ้าเป็นราคาแม่นเราเฮ็ดแค่ห้าไร่สี่นี่ ถ้าแม่น แม่นเราขายได้เนาะ บ่ทันได้หักต้นทุนนี่ สิได้อยู่ประมาณหกเจ็ดหมื่น หกเจ็ดหมื่น เราเฮ็ดแล้วแม่นบ่ก็ เราเฮ็ดแล้วขายแล้วจั่งซี้ เราก็เฮ็ดนาต่อเลย หม้องนี้น่ะ มันก็ปุ๋ยหลาย มันก็เฮ็ดให้นาเรางาม เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยหลาย เราเฮ็ด เราใส่ปุ๋ยตอนเราเฮ็ดข้าวโพดหลาย เห็นบ่ บ่ได้ อยาก อยากใส่ปุ๋ยหลายอยู่ แต่ว่าถูกช่วงเพิ่น เพิ่นบ่ค่อยมีเงินซื้อปุ๋ย เพิ่นเร่งน้ำเอา เบิ่งแหน่ น้ำก็น้ำบาดาลค่ะ เต็มซุฝัก สวนเลางามกว่าหมู่เด้อนี่ เห็นว่าก็ดาย นี่ ถ้าแม่น อั่น แบบว่า เรามีเวลาว่างเนาะ อั่น เราเบิ่งทั่วถึงจั่งซี้ มันออกมาเป็นแซงเป็นแซงจั่งซี้ เราก็หักออกนำ เราหักออกนำนะค่ะ แอ้มัน เราเอิ้นแอ้มัน เราหักออกนำ สารอาหารมันก็สิไปกองกันอยู่ อั่น ฝักใหญ่ใหญ่ แอ้มันน่ะ ถ้าช่วงมันบ่ทันได้ บ่ทันได้แก่เนาะ มันยังเป็นแอ้อ่อนอ่อนจั่งซี้ เราก็มาผัดเฮ็ดกับข้าวได้ค่ะ อันนี้หักบ่ทัน การดูแล ดูแลเพียรบ่แม่นส่ำหนึ่ง เพราะว่าไหนจะศัตรูพืช หนอน บ้งนะคะ มันลง ถ้าช่วงมันลงก็ต้องฉีดยาพ่นฆ่าบ้ง ยา ยาฉีดบ้ง นี่ ที่จริงกับพอเกี่ยว มันก็ให้มันแห้งอีกจักหน่อย เพราะว่าเราไปขายนี่เพิ่นก็จะวัดความชื้นคือเก่าเหมือนข้าว เหมือนเราเฮ็ดข้าว ก็พอได้ตื่มกันเด้อค่ะ ดีกว่าถิ้ม ถิ้มนาให้มันแบบว่างเปล่าไปซื่อซื่อบ่มีแนวได้ เกษตรกรเราก็ได้หาเงินได้เงินนำอั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะค่ะ อยู่นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปรัง <coughs> เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปรัง เพิ่นก็จะมาเฮ็ดพืช ปลูกข้าวโพด ทางเนี่ยเขาจะปลูกข้าวโพดค่ะ เขาจะปลูกข้าวโพด ปลูกบักแตงโม บักแตงโมอะเจี๊ยบก็ปลูกนะคะ แต่ว่าปีนี้บอกเลยว่าบ่ได้ทุนขายบักแตงโม เพราะว่าคนปลูกตำกันหลาย บัดนี้มันก็ดันบ่เป็นราคาอีก ถ้าผู้ใดปลูกช่วงแรกของบักแตงโมอะ เอ้ย ได้เก็บก่อนหมู่อะ ก็จะได้อยู่โลละห้าหกบาทอยู่ค่ะ แต่พอบักแตงโมมันออกมาพร้อมกันจั่งซี้ โลละบาทสองบาทสามบาทก็มีจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้เกษตรกรน่ะ เพิ่นก็อยู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เจี๊ยบก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังที่เพิ่นเฮ็ดสวนคือของเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะ บ่ได้จ้างคนเด้อค่ะสวนเจี๊ยบ แฟนเจี๊ยบเลาเฮ็ดเอาเอง หนูก็มาช่วยแบบนิดนิดหน่อยหน่อยก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กของตามสไตล์แม่บ้านล่ะค่ะ ก็มีช่องนำ แม่บ้านก็เป็นผู้เฮ็ดช่อง ในโซเชียลต่างต่างช่องต่างต่างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเกษตรเนี่ยจะอยู่ในช่อง YouTube เนี่ยล่ะค่ะ ถ้าเป็นช่องอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่เนาะค่ะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ถ้ามีเวลามีอันนี้ไปเบิ่งสวนผู้อื่นจั่งซี้เจี๊ยบก็จะมา มาเว้าสู่ฟัง โซนทางนี้เพิ่นก็จะมีแบบว่า มีสวนบักพริกนำ อ่า แต่ว่าเจี๊ยบบ่ได้เฮ็ดสวนบักพริกนะคะ บ่ได้มีโนนคือเพิ่น ถ้ามีโพนมีโนนคือเพิ่นก็จะอาจจะเฮ็ดบักพริก แต่ว่าบักพริกปีนี้ก็บ่เป็นราคาอีกเนาะค่ะ นี่ข้าวโพดแถวนี้มีแต่ข้าวโพดสัตว์นะคะ ข้าวโพดสัตว์หลาย อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งค่ะ เป็นสวนเพิ่น อันนี้สวนเราอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นสวนเรา พี่พี่เห็นบ่ มันเหมือนมันแบบว่าสะ สะท้อน หึ พืช ปลูกพืชฤดู หลังฤดูทำงา ทำนา เฮ็ดนาแล้วเราก็มาปลูกข้าวโพด โซนนี้เขาจะบ่ได้เฮ็ดนาปรังเหมือนที่เจี๊ยบเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เพราะว่าหยังมันบ่ได้มีน้ำ มันบ่ได้มีน้ำห้วยน้ำเขื่อนคือ คือเพิ่น ก็เลยต้องมาปลูกแบบเป็นข้าวโพด ข้าวโพดนี่ก็ใช้น้ำหลาย ใช้น้ำหลาย แต่ว่าเราก็ใช้บาดาลค่ะ ใช้ซัมเมอร์ มีซัมเมอร์เด้อ เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เจาะบาดาล เจาะบาดาลบวกซัมเมอร์ เห็นบ่ เจาะบาดาล ท่อ เดี๋ยวจะพาไปดูท่อนะคะ ท่อก็หลาย ใช้ท่อหลาย สปริงเกอร์อีกเป็นร้อย แล้วก็เหล็กตอกฐาน เหล็กตอกฐานน่ะพ่อเพิ่นเอามาให้ เอาไว้ยึดสปริงเกอร์กับท่อ อั่น กับท่อ นี่ เราก็เก็บมาเป็นบางส่วน เห็นบ่ ม้วนหนึ่งก็เอามาไว้เรือนแล้วเดะ เก็บเข้า อั่น เข้าไปในบ้านแล้วก็มี นี่ ท่อ สิเปลืองแต่ปีแรกค่ะ จะเปลืองแต่ปีแรกเนาะ เราลงทุนเนาะ ปีต่อไปเราก็ใช้ของเก่า คือ คือเดี๋ยวนี้นั่น พวกที่ว่าเพิ่นปลูกใหม่ใหม่เพิ่นก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นระบบน้ำหยดกันเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าของเจี๊ยบคือปลูกมาหลายปีแล้ว แล้วก็ของเก่ามันก็ใช้ได้อยู่ เราก็บ่ได้ลงทุน เราก็บ่ได้ลงทุนใหม่ เพิ่นสิไปใช้ อั่น ระบบน้ำหยดก็ช่างเพิ่น ของเราเราจะใช้เป็นท่อคือเก่า เพราะว่าเรามีของเก่าเราบ่อยากซื้อใหม่ เราบ่ได้อยาก เราบ่อยากซื้อใหม่เนาะค่ะ เราลงทุนงวดแรกไปเบิดแล้ว มีแต่ป่าข้าวโพด อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เกี่ยว ถ้าช่วงเกี่ยวเจี๊ยบจะมาเก็บบรรยากาศตอน ตอนเกี่ยวเนาะค่ะว่าเขาเจ้าเกี่ยวแบบใด คนที่เพิ่นอยู่ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเผื่อเพิ่นอยากมาเฮ็ด มาใช้ เอ่อ มา มาเฮ็ดเกษตรตอนอายุหลายหลาย ตอนเกษียณจั่งซี้ หรือว่าอยากมาเฮ็ดตอนนี้มันคือบ่นะคะ แต่ว่าเจี๊ยบจะบอกว่าเกษตรกรเป็นอาชีพที่มีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างนะคะ ทำใจด้วยนะคะ เออ เป็นราคาบ่เป็นราคา เกษตรกรก็ต้องมาลุ้นกันทุกปีเนาะ แต่ว่าลงทุนเราก็ลงทุนไปแล้วนะคะ โอเค ฝากกดไลก์ กด Subscribe คอมเมนต์ไว้นะคะ มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้า ถ้าเจี๊ยบรู้เจี๊ยบจะมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนเพื่อนพี่พี่นะคะ นี่ก็ฝากกดติดตามไว้นำ มื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย